เป็นโบราณสถานนะครับ เป็นแบบเหมือนวิหาร
จำได้จะเข้า
แล้วก็
วัวชนไม่
วิหารแล้วก็มาของมีชุมชนด้วยแถบเนี้ย แล้วตอนหลังก็ยก ย้ายออกไป ก็เป็นโบราณสถานว่าง ก็เหมือน โสภณาลัยนี่แล้วก็
อ๋อ
มันมีอันอยู่กลางโต้งพุ่นไงบริเวณเนี้ยแต่ตรงนี้แล้วตอนแรกที่โครงการ ทางรถไฟเลยเรายังไม่พบโบราณสถานแต่มีแบบ ป่าไม้แบบปกคลุมมองไม่เห็นเนื่องจากไม่มีอาคารสูงอะไร คือว่า ตัวโบราณสถานน่าจะพาดอยู่กับตัวรางรถไฟ แล้วก็เขาก็ขุดตักเนี่ยไออิฐที่เราคือเขาขุดตักขึ้นมาแล้ว ครับ
มันจะมีผลอะไรไหมฮะที่ว่าการสร้างทางรถไฟมาทับพื้นที่โบราณอะไรอย่างเงี้ย
ผลเดี๋ยวเขาคงให้ทาง เดี๋ยวคงให้ผู้ใหญ่พิจารณาอีกทีครับ
อันนี้ก็ถือว่า ยังไม่มีการ
เดี๋ยวก็คงจะอาจจะ คุยกับทาง
แคมป์ที่
รถไฟว่าอาจจะ ขุดศึกษาส่วนที่ยังเหลืออยู่
ครับ
เท่าที่สามารถทำได้ เพราะนี่คือด้วยความที่ว่าเราตอนสำรวจเราไม่มีใครพบใครเห็นว่ามันอยู่ใต้ดินนะเนาะ
ครับ
แล้วก็พอ ตอนหลังพอขึ้นมาเขาทาง รถไฟแล้วก็ทางผู้รับเหมาเนี่ยเขาก็ได้หยุด ในพื้นที่ในบริเวณนี้ เขาพบปุ๊บเขาแจ้งให้เราทราบเราก็เข้าพื้นที่แล้วเดี๋ยวจะพิจารณาแล้วเสนอให้ทางผู้ใหญ่ท่านจะเอายังไง
ครับจากหลักฐานชิ้นแรกหรืออะไรที่ท่านไปพบอ่ะมันรู้ มันบ่งบอกใช่ไหมว่าเป็นวัดเป็นโบราณอะไรเงี้ย
ก็เศษอิฐก่อสร้างครับแล้วก็โบราณวัตถุพวกเครื่องถ้วย มีก้อนโลหะมีอะไรนี่ครับผมยังไม่เห็นนะครับ
ต้นรัตนโกสินทร์ก็ปลายอยุธยา
ปลายอยุธยานี่ไม่แน่ใจแต่ต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยน่าจะ ผมยังไม่เห็นรายละเอียดเลยว่าโบราณวัตถุอยู่อะไรอยู่ตรงไหนที่แน่นอน ต้องขอตรวจสอบเพื่อความละเอียดเพื่อความแน่นอนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกแจ้งอีกครั้ง
ก็ถือการพิสูจน์ครั้งแรกเนี่ยคือพิสูจน์ที่อิฐก้อนอิฐใช่ไหมนี่ไง
ฮะ
พิสูจน์ครั้งแรกเนี่ยที่ระบุว่าเป็นต้นรัตนโกสินทร์เนี่ย
ก็จากเครื่องถ้วยครับเศษพญาดินเผา ครับ
อันนั้นก็มาเพียวเนี่ยมาตายฮันแต่ก่อนเอา
เพียวเนี่ย
นั่นก็รับตายบนห้างนั้น มันมีห้างอยู่นี่ครับแล้วมีน้ำบออยู่นี่
ปีหัวๆนะ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดนี่คนงานแคม
ล่าสุดนี่คนงานแคมนี้ รับตาย
รับตาย
ครับ ก็วัดเก่ามันก็ต้องมีพระนะครับเนาะ
ใช่
มันก็ครับวัดเก่ามันก็ต้องมีพระมีอย่างครับเพราะสมัยนั้น ผมเป็นละอ่อนน้อยพ่อผมก็ยังมาขุดเลยขุดพ่อผมขุดน้ำบอนะครับก็หมูแมว แต่ก่อนนี้มันจะเป็นฝนเดี๋ยวเราขุดไปปุ๊บ งูเหลี่ยม งู
เอาอย่างละ
งูเหลี่ยมอะครับ
อ๋อ
งูเหลี่ยมออกมา ก็ต้องยิงปืนลูกสองครับเอาเสียงคูไปกันเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็นล้มเป็นฝนมาแล้วปืนยิงสมัยก่อนพ่อมาต้องซื้อลูกปืนทุกวันหลายกอง
ที่เข้ามาวัดเลยนะ
ครับเข้ามาขุดนี่นะครับเพื่อขุดพระขุดน้ำบอนั่นเนาะครับกลายเป็นน้ำบอนะขุดเอาพระนะครับ เป็นฝนเป็นลมเป็นงู หลังจาก
นะ
แต่เปิดท้ายเพิ่นละเปิดจื่อห่วงแต่นามสกุลเพิ่นอยู่ฮู้
เดี๋ยวนะ
ครับ นามสกุลยังไง
เอาหารเลย
เริ่มแรกนะ
เริ่มเปิ้นฝันเปิ้นบอกว่า
แรก ลุงหวง
ลุงหวงเปิ้นฝันบอกว่า อัน อย่ามาวัดป่อสูงมาเลยกำเสียมมา ก็อย่ามาปะคนจืออุ้มกับแบกเสียมมาปะคนจืออุ้มแต่ ก็นี่เปิ้นบอกฝันว่าในฝันเปิ้นบอกว่า ถ้าไปขุดนะให้ขุดที่เก้ายาแก้หินน้ำบอน
ต้นอย่างละ
เก้ามายาแก้ครับมันอย่าอยู่ข้างน้ำบอเลยครับเก้ายาแก้ ข้างน้ำบอเก่าอีน่ะ ก็นี่เปิ้นขุดเปิ้นก็ได้ไหไปสองคนน่ะเปิ้นก็ไปปั่นกัน แต่บ่เดียวบ่ฮู้เปิ้นไปไว้ไหนเพราะว่าเปิ้นก็ตายไปแล้วเนาะ
แล้วในไหนะมีอ่ะ
มีพระมีเฮียมีอิหยังบ่ใจบ่เฮียเงินเฮียหยังนะ ตอนนั้นผมก็เข้าไปย่ำกำกับ ลุงเพชรแต่เปิ้นก็เหลือแต่พระ
ตอน เป็นแก้วนะครับแก้วนี่บางครั้งนี่
อย่าร้อยหากัน
วัดสงัดที่ไว้ร้านอาหารเอโทษนะครับ
ตรงอยู่นี่จำได้
จะลอยมาครับลอยมาก็จะมาสมทบกับที่ของอ้อนะครับ ของอ้อเนี่ยคือ
ทุกบ่ใครแตกอ่ะ
เดียวนี่ก็ ติดกับบ้านนายก ตุลนะครับ ของบ้านแม่เปิ่นไปแปลงบ้านนะครับเนาะ ก็เปิ่นจะมาหากันนะครับแก้วนะ วันที่ว่า วันนี้ที่ว่า ผมที่หันนั่นคือว่าหนึ่งแต่ก่อนนี่เกียเฟียงนะครับปลูกยา นะครับแต่บ้านลายนี่แต่ผมมาปั้นดิน ปั้นดินที่ปวดเท่านี้ผมก็มาปั้นดินนี้แล้วก็แก้วก็อย่าขึ้น
หันเลยเหรอ
ครับแก้วนี่อย่าขึ้นหลัง แก้วหิ้วหลังบ้านกับนั้นหย่อยนะครับ
หันก็
ขึ้นเลยครับขึ้นมาแก้วขึ้นมาก็จะมานี่
กันไงก็
ก็จะไปวัดประสงค์ก้อนยังไงแล้วครับเขียวตุ่มนะครับ
ลอย
ลอยมันต่ำๆไปนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นสูงไปสูงไปมาวัดประสงค์นี่กับไปหาดครับ ก็จะสลับไปที่นี่ครับ เพราะผม
กลัวก็
ครับบกหัวครับแต่ผมก็ยกมือไหว้อย่างเดียวนะ ยกมือไหว้ ครับบกหัว
เคยหันนี่นะ
หันครับหัน
มีแต่
มีแท้ครับ หันผมนั่งกินเหล้าขึ้นนั่นแหละ ขึ้นมากายไปกายก็มาวัดเนี้ยวัดประสงค์เนี่ยแล้วก็ไปพระธาตุ แต่ก็พระธาตุเจดีย์ผมย่ามห้องพระธาตุเจดีย์ นะครับเนาะ